กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศหลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานะครับ เพื่อให้ทุกหน่วยงานในสังกัดใช้ในการประกอบการพิจารณาการขออนุญาตใช้อาคารและสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน โดยครูนั้นต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักเกณฑ์ดังกล่าวกำหนดให้มีระยะเวลาดำเนินงาน สอง ระยะ คือ ระยะแรกสำหรับโรงเรียนพักนอน ซึ่งดำเนินการตามโครงการ Sandbox Safety Zone in School มาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม ระยะที่ สอง สำหรับโรงเรียนประเภทไปกลับ ที่มีความพร้อมและผ่านเกณฑ์การประเมิน ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไม่ว่าจะเป็นระบบของ อาการพักนอน ระบบของการ เรียนไปไปกลับเนี่ยจะ paper จะถูกเสนอเข้ามาเพื่อขออนุญาตต่อกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ แต่โดยโดยหลักตามหลักเกณฑ์ก็คือเสนอเข้ามายังกระทรวงศึกษาธิการ เราก็จะทำ checklist ให้ว่าท่านทำครบตามมาตรการที่กำหนดไว้หรือยังจาก proposal นั้น แล้วก็จะเสนอไปยังทางกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือกรรมการโรคติดต่อกทม แล้วแต่โรงเรียนนั้น locate อยู่ที่ไหนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอกรรมการเห็นชอบ ท่านก็สามารถเปิดเรียนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นระบบปิดหรือระบบไปกลับ แต่ต้องดำเนินการตามมาตรการที่กำหนด
การจะเปิดโรงเรียนต้องผ่านเกณฑ์ประเมินหลายด้าน เช่น ด้านกายภาพ ด้านการมีส่วนร่วม ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ สำหรับสถานศึกษาครูและบุคลากรต้องฉีดวัคซีนครบโดส ไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักเรียนและผู้ปกครองควรได้รับวัคซีนตามมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุขกำหนด
กระทรวงสาธารณสุขยังกังวลอยู่สองข้อยังอยากจะเห็นคุณครูได้รับการฉีด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณครูและบุคลากรในในสถานศึกษานะครับ เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากเห็นเด็กๆในโรงเรียนได้รับการฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ เมื่อกี้ค่าเฉลี่ยเราอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีบางโรงเรียนที่ที่ยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปก็คือวิธีการที่ผมเล่าว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าเป็นไปตามแผนแล้วจำนวน ยิ่งถ้าได้มากกว่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความมั่นใจในการเปิดภาคเรียนโดยแบบปกติมากขึ้น แต่ย้ำนะครับว่าการฉีดไม่ฉีดในโรงเรียน เป็นสิทธิ ของผู้เรียนและผู้ปกครองโดยเฉพาะนะครับ
ระหว่างการเปิดภาคเรียนไปแล้ว ต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ อย่างเคร่งครัด และสามารถจัดการเรียนการสอน สาม แบบ คือ ออนไซต์ หรือออนไลน์ หรือแบบผสมผสาน โดยแต่ละห้องเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เว้นระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากทางสธสามร้อยหกสิบองศาได้นะครับ ทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel ซี เอช สาม Thailand News และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช สาม พลัส ดอท คอม ครับ